เพราะฉะนั้นเราเวลาจะหลับจะนอนจะไปไหนมาไหนให้ระลึกถึงพุทธธรรมสงฆ์อยู่เสมอ นี่เรียกว่าเราสร้างมหาคุณนะเต็มหัวใจเราทุกวี่ทุกวันทุกเวลายิ่งดี นี่คนนี้ไปไหนเจริญ เจริญรุ่งเรืองในตัวของเราเองสถานที่อยู่บริษัทบริวารก็เย็นไปตามๆกันหมดนะ ถ้าไม่มีศีลธรรมที่อย่างเดียวนี้ยุบยอบ ตัวของเราเอง ไม่มีศีลธรรมเสียตรงนี้ขอให้มีทุกคนนะ นี่พูดมาเรื่อยๆคนก็มาเรื่อยๆไม่ทราบว่ามาเรื่อยมาทั้งนี้ก็เทศเรื่อยเลย จำเอานะบรรดาลูกหลาน วันนี้ได้พูดถึงเรื่องพุทธศาสนานี้เป็นศาสนาที่เลิศเลอสุดยอดแล้วหาที่ต้องติไม่ได้นะ ใครได้เกิดมาได้พบพุทธศาสนาได้กราบไหว้บูชา นับว่า เป็นลาภอันประเสริฐของเราแหละนะ นี่หลวงตาแต่ก่อนก็ไม่เคยคิด ว่าจะได้มาสั่งสอนบรรดาพี่น้องลูกหลานทั้งหลายนะ แต่ก็ท่านทั้งหลายก็ได้เห็นทั่วหน้ากันในระยะนี้ซึ่งเป็นการช่วยชาติบ้านเมือง ไปที่ไหนเห็นแต่ เรื่องของหลวงตาเต็มบ้านเต็มเมือง จนรำคาญตัวเองนะ เราไปที่ไหนเขาก็ติดป้ายไว้ หลวงตามหาบัวบ้าง และเห็นรูปตามบ้านตามเรือนต่างๆมีอาจารย์มหาบัวอาจารย์มหาบัว ไปที่ไหนมีแต่ชื่ออาจารย์มหาบัวบางทีเราก็ชักโมโหเหมือนกันอันอีตาบัวมันอะไรนักหนามันเก่งเกินโลกเกินสงสารเขานักหนา ไปที่ไหนเห็นแต่หลวงตาบัวหลวงตาบัวอีตาบัวมันเป็นอย่างไรนักหนาน่ะเราว่าอย่างนั้นก็มี <laughs> บางครั้ง นี่เป็นเพราะอะไรควรที่เคารพนับถือเขาก็เคารพ เราจะไปตำหนิเขาผู้ทำอย่างนั้นไม่ถูกแต่ถ้าเราลืมตัวที่เขาชมเชยสรรเสริญระลึกมาเป็นขวัญตาขวัญใจ แล้วเราลืมเนื้อลืมตัวอย่างนี้เป็นความเสียหายแก่เราอันนี้โลกทั้งหลายที่เขาทำอย่างนั้นเราก็ไม่ตื่น เราไม่หลง เขาชมเชยเราเราก็ไม่หลงเขาตำหนิติเตียนเราเราก็ไม่หลงเพราะฉะนั้นเราจึงพูดสนุกปากว่าอันอีตาบัวขึ้นได้สบายเข้าใจไหม